เดี๋ยวเรามาดูน้องดิวแข่งกีฬาสีของโรงเรียนกันดีกว่าครับ น้องดิวได้วิ่งรายการแรกเลยครับ วิ่ง 50 เมตร มาดูพร้อมกันครับ
จะตามมาตามมาแล้วเขาหนีเขาจะไปเขาจะไปเขาจะดูเขาจะดูเขาจะไปจังหวะนี้แล้วตีมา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 แล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงเขาจะต้องจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เข้ามาแล้ว
โอ้โห ตามหลังเพื่อน แต่ว่าวิ่งแซงเพื่อนได้ เก่งอ่ะน้องดิว ได้ที่หนึ่งครับทุกคน แหมแหมแหมมีการโชว์กล้ามให้เพื่อนๆดูครับ ยังไม่หมดนะฮะ ยังมีวิ่งผลัดไม้อีก แต่อยากจะบอกว่าวิ่งผลัดไม้ของเด็กอนุบาล ตลกไม่เบาเลยละครับ น้องดิวก็วอร์มร่างกายรอเลยสิครับ ตอนนี้กรรมการก็ได้บอกให้น้องเตรียมท่านั่งไว้นะครับ
เดี๋ยวลูก
แต่น้องนั่งขัดสมาธิไปเลยครับทุกคน คุณครูก็เลยจับท่าให้นั่งนะครับ แต่น้องก็เปลี่ยนท่านั่งเหมือนเดิม
ระวัง โอ้โห เอาแล้วจังหวะนี้สีฟ้านำอยู่แล้วเอาแล้วสีเหลืองไม่ยอมแล้วสู้สู้ซ่าซ่าบาตุกาบา
แต่พอเพื่อนจะวิ่งมาถึงน้องดิวกลับเขินเพื่อนเฉย
เอาแล้วสีเหลืองไม่ยอมแล้วสู้สู้ซ่าซ่าบาตุกาบาตุกาสู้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 น้องดิวไปแล้ว
อ้าวเราจะไปยังไงต่อล่ะครับทีนี้ สรุปไม่ได้ส่งไม้ครับวิ่งไปแล้วเอาน้องดิวน้องดิวงงไม่ได้ไม้ครับ โอ้โห ความหวังของทีม เพื่อนๆก็ยืนดูนะครับอ้าวทำไมน้องดิวไม่วิ่งมา ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยวิ่งเดี่ยวน้องดิวก็ได้ที่หนึ่งเนี่ยอย่างหล่ออะครับมียกมือดีใจด้วยฮะ ใครแข่งกีฬาสีแล้วบ้างครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อย